มองไปของผู้ไม่เคยบ่เคยบอกสักมาไปก่อนหน้าหอดบ่ว่าจะคำฉันใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันหมดจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องเสียน้องคนจนเหลือมันใส่น้ำ
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ เป็นหน่วย น้องใหม่อีกจอหนึ่งนะครับ หน่วยนี้ก็คือนิวสมศักดิ์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งชื่อนั้นก็คล้ายๆกับหน่วยหนังกลางแปลงในอดีตนะครับ เป็นหน่วยชื่อดังเขต บุรีรัมย์สุรินทร์ในอดีตนะครับ สมศักดิ์ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสมศักดิ์ภาพยนตร์ในอดีตนะครับ เป็นหน่วยหนังน้องใหม่เพิ่ง เกิดมาไม่นานนี้นะครับ ซึ่งก็ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ มีหนังกลางแปลงใหม่ๆ ให้เลือกหลากหลายเรื่องนะครับ สำหรับแฟนๆ FC นะครับที่อยู่ในเขตสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับในแถบนั้นนะครับ อยากจะจ้างหนังสักจอนะครับในราคาที่ประหยัดประหยัดสบายกระเป๋านะครับ ได้หนังใหม่ๆ พร้อมชนโรงก็แนะนำเลยนะครับสำหรับนิวสมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทางเจ้าของหน่วยนิวสมศักดิ์ภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำมาจะทำเป็นคลิป แล้วก็รวบรวมไว้ที่ช่องรวมเรื่องราวหนังแปลงอีกหนึ่งหน่วยนะครับ สำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบการนำเสนอของช่องเรานะครับ มีหน่วยหนังหน่วยไหนอยากให้ทางช่องเราแนะนำหรือรีวิวนะครับ ก็แนะนำมากันได้นะครับ หรือทางเจ้าของหน่วยนะครับ ที่มีหนังกลางแปลงนะครับ อยากให้ช่องเราทำคลิปช่วยโปรโมทก็ ส่งคลิป ภาพแล้วก็ คลิปบางส่วนนะครับ มาที่เพจทาง Facebook ของเราได้เลยนะครับ ทางช่องเราก็ยินดีจะทำให้นะครับ เพื่อเป็นสื่อกลางให้วงการหนังกลางแปลงของเรานะครับ ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานไปนานๆนะครับ สำหรับเรื่องราวของนิวสมศักดิ์ภาพยนตร์จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ